เอาขึ้นมาแล้วขึ้น
Sit up sit up
ลอยปะหน้าลอยปะ ลอยนิดนึงเหรอ
มันกินอะไรวะ
กินมือมัน
กินมือ
กินอะไร
อมมือ
กินอะไร ไหนไหนวันนี้วันนี้ คานใหญ่เลยดีดใหญ่เลยดูเด็
ดีเป็นกุ้งเลยเปี้ยเลยเนี่ย
แต่มันจะหิวแล้วว่ะ
เดี๋ยวไปชงนม ดูดมือนะ
ดูดใหญ่เลยเห็นว่ามันหิวแล้ว
ถ่ายไป
ดูดอะไรวะ
นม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 
ว้า ดูดอะไร
เออ
เอามันออก ร้องเลย
ดูดอยู่เอาออกร้องเลย ดูดใหญ่เลยดูดมือ บนบนบน บนแล้วบนแล้ว
ว้า โอ้ ใครวะ
หมีน้อยหมีน้อย
ทำไมต้องทำให้ อย่างนั้น
แกล้งอะร้องแบบจะให้โอ๋อะกระซิกกระซิกอะกระซิกกระซิก
มองเลยนะ
กระซิกกระซิกกระซิก
เออ
อุ้ยทำหน้า
อ่ะ
เบเบเบเออมากิน
โอ้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้
อู้ อู้
แค่นี้เอง
จบเลย ทุกปัญหาจบด้วยการกิน
กินเก่งจริงๆ